สวัสดีครับเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนวันนี้ก็มีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับเป็นการกลับมาของตัวละครสุดฮิตที่หลายคนอาจจะต้องการนะครับอ่าเราไปดูกันดีกว่านะครับว่ามีตัวอะไรเข้ามาบ้างนะครับตัวแรกนะครับเป็น ดาร์คซิก นะครับอ่าชิเอลไวนาเดีย มิเนอร์วาในชุดว่ายน้ำราเทพจันทานะครับแล้วก็เลน่าในชุดว่ายน้ำเนาะ ลาเทพรัตติกาลนะครับก็การตามหาของทุกตัวเนี่ย หาเหมือนกันหมดเลยคือวัตถุดิบชิ้นเดียวกันนะครับสมุดอัญเชิญตัวละคร อยากได้ดาร์คซิกตามหาห้าชิ้นชิเอลสี่ชิ้นไวนาเดียสามชิ้นมิเนอร์วาในชุดว่ายน้ำสองชิ้นราเทพรัตติกาลหนึ่งชิ้นแล้วก็เลน่าในชุดว่ายน้ำหนึ่งชิ้น ส่วนสมุดอัญเชิญตัวละครเนี่ยสามารถหาได้จากการ แลกเปลี่ยนสมุดอัญเชิญสีทองแดง สีเงิน แล้วก็สีทองอย่างละสามใบนะครับเอามาแลกเป็นสมุดอัญเชิญตัวละคร S ไปได้เลยหนึ่งชิ้นนะ สรุปเลยเราก็ถ้าอยากได้ดาร์คซิกเนี่ย ตามหาอย่างละสิบห้าใบนะครับอันที่หายากที่สุดก็อันนี้ หายากมากนะเราสามารถหาได้จากการสุ่ม เมกาแจ็คพอตหรือว่าแจ็คพอตธรรมดานะครับที่รูปกุญแจนะรูปกุญแจตรงนี้นะครับ ห้าสิบเพชรเนาะ ก็แนะนำให้แลกตัวละครอะไรมากที่สุดนะครับอ่ะเอาจากข้างล่างเลยก็แล้วกันนะครับ เอ่อ ไว้นาเดียนะครับถามว่ายังเล่นได้ไหมก็ยังเล่นได้นะครับเพราะว่าปัจจุบัน ป้องกัน การป้องกันของเซิร์ฟไทยยังไม่ค่อยเยอะเนาะ เอิ่มก็จะมีแค่โล่หนึ่งขั้นกับ หมวกป้องกันนะครับ เอิ่มแต่ก็นิโคก็ยังมีป้องกันเยอะหรือหรือก็จะเป็นไวอาชาก็จะมีโล่ป้องกันนะครับ ก็ยังเอามาพอเล่นได้เนาะ แต่ก็ไม่ค่อยมีคนเล่นแล้วสำหรับไวนาเดียส่วนชิเอลอ่าปัจจุบันมีจี้แก้ทางมาแล้วนะครับก็คือ หมวกไทเทเนียมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ ถามว่ายังเล่นได้ไหมยังเล่นได้อยู่นะครับเพราะว่าหมวกไทเทเนียมป้องกันได้แค่สองครั้งเนาะแต่เราต้องเล่นอย่างมีสตินะครับเล่นดีๆพยายามล้มเขาให้ได้ เราก็ชนะได้อยู่ดีนั่นแหละ นะครับแต่ถ้าไปเจอกับหนูเอื้อยหรือว่าบีฮันยองรัง เราก็จะ เจอกับ recharge skill นะครับถ้าเขามีหมวกไทเทเนียมมา ส่วนไดซิกนะครับปัจจุบันยัง ไม่ค่อยมีจี้แก้ทางมากนักนะครับ สิ่งที่แก้ทางได้ก็จะเป็นหมวกสงกรานต์ไพ่ทาโร่ดาร์กแบร์ใช่ไหม แต่มันก็ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าป้ายก่อสร้างของดาร์คซิกเนี่ยมัน ทำให้เราไปตัดเมืองของฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ใช่ไหม โดยเฉพาะ ถ้าดาร์คซิกเล่นกับแผนที่เมิดแรงเป็นอะไรที่โหดมากนะครับ ก็ ถ้าให้แนะนำนะครับ แนะนำเป็นดาร์คซิกเนาะ ถ้าเก็บไม่ถึงก็ชิเอลนะครับ ไวนาเดียก็เป็นตัวที่ดีทั้งสามตัวเลยนะ ส่วนลงมาข้างล่างนะครับ เป็นมินิเนอร์วาในชุดว่ายน้ำเนาะ อันนี้ skill จะเป็น หมวกป้องกันกับ อุปกรณ์แข็งแบบ Super Dimension ที่ไม่บวกเปอร์เซ็นต์เนาะ อืม ก็เอามาเล่นสนุกสนุกได้นะครับ ตัวข้างล่างนี้เนาะ อันนี้จะเป็นสร้างแรงมาร์ในตัวนะครับ แปลงอวกาศเนาะ แล้วก็สุ่มเพิ่มค่าพันทางทอยเต่าอีกครั้ง เอ่อ อันสุดท้ายเป็นเลนหน้าในชุดว่ายน้ำนะครับ เป็นบ่ายเชิญปาร์ตี้ในตัวนะ เป็นหลุมดำในตัว แล้วก็ เอ่อ สร้างแรงไม้ตามในตัวด้วยนะครับ ก็ สามตัวข้างล่างนี้นะครับ แนะนำเลนหน้าในชุดว่ายน้ำที่สุดนะครับ โอเคเนาะ ก็อีเวนต์นี้นะครับ แนะนำเป็น Dark Rain ก็แนะนำทุกตัวเลย ถ้าใครมีเพชรพอที่จะหาก็ หาได้นะครับ อ่า ส่วนใครมีเพชรไม่พอก็ แนะนำให้ผ่านไปก่อน ถ้าใครมีเพชรไม่พอ เพราะว่า ห้าพัน น่าจะถึง สูงสุดน่าจะหมื่นกว่าเลยล่ะ นะครับ สำหรับเว้นนี้ เพราะว่าเราสุ่มทีละห้าสิบเพชรไง สุ่มสิบเพชรน่าจะได้ยากนะครับ และหาวัตถุดิบเยอะด้วย สิบห้าใบ คิดดูดีๆก่อนทำนะครับ หรือมีอีกทางเลือกหนึ่งคือรอตัวละครใหม่เลยนะครับ ตัวละครใหม่ ต่อไปนะครับ คิดว่าจะเป็นบิ๊กสกิกนะครับ น่าจะมาประมาณปลายเดือนนี้หรือว่า วันที่สิบ เดือนหน้านะครับ น่าจะมาประมาณวันที่สิบเดือนหน้านั่นแหละนะ ถ้ามาเนี่ยมันสามารถล้มดาร์คซิกได้เลยนะตัวนั้น อืม ก็ รอตัวใหม่ดีกว่านะครับ สำหรับคนมีเพชรน้อยนะครับ โอ้ไม่มาเลยนะ อันนี้สุ่ม เทียบเท่ากับสิบเพชรนะครับ อ่า เป็นมาแล้วครับ เป็นสมุดอัญเชิญสีทองแดงเนาะ เป็นอันที่หาง่ายที่สุดหรือเปล่า เนี่ยคือมันยากหลายแบบนะ คือเราต้องมาสุ่มตรงนี้เลือกกล่อง <laughs> ว่ามันจะอยู่กล่องไหน แล้วก็หาอีกสิบห้าใบอ่ะ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ทุกๆการสุ่มเมกาแจ็คพอต ยี่สิบ ครั้งเนี่ย รับแพ็กการ์ดวัตถุดิบด้วยเนาะ อีเวนต์นี้จะมีอีเวนต์รวมไหมอะ เพราะว่ามันยากมากนะ อ่ะ อัปเกรดรวมตัวละครนะครับ อ่า มีปะเนี่ย ไม่มีอีเวนต์รวมด้วย ถือว่ายากสุดๆ อ่ะไหนลองสุ่มเมกาดิ โอ้โห มีอัญมณีด้วยนะเมกา สีเงินครับ สีทองแดงเนาะ ก็สีทองหายากสุดนะครับ กิจกรรมการเล่นนะ อ่า นี่ เล่นได้แพ็กการ์ดด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ไหนไปดูประกาศดีกว่า เผื่อมีอีเวนต์อะไรนะครับ เล่นเกมปลอดภัยกับ LINE เกมเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ ติดตามข่าวสาร อ๋อ น่าจะเป็นกิจกรรมอะไรสักอย่างนี้แหละนะครับ ก็ลองมาดูกันได้เนาะ นี่มันเข้า Facebook ให้เลยเหรอ นี่ไง เล่นเกมปลอดภัยกับ LINE เกมเนาะ ลุ้นรับ อ๋อ ลุ้นรับ point ด้วย point ของ LINE นะ สามหมื่น รางวัลกับประกันโควิดนะครับ ว้าว น่าจะต้องทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะแค่เล่นเกมนั่นแหละนะครับ มันก็น่าจะสุ่ม โอเคนะครับ ประกาศยังไม่มาเนาะ อีเวนต์นี้นะครับ อืม ก็ ใครมีเพชรน้อยผ่านไปก่อนหรือว่า ใครอันที่จริงนะ เอ่อ คนที่มีเพชรเยอะเนี่ย ผม ก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนด้วยนะ แต่ความคิดผมเนี่ย ใครมีเพชรเยอะจะเป็น เจ็ดพัน หรือหมื่นกว่า หรือถ้าใครมี ห้าหมื่น เนี่ย ทำก็ได้อันนั้นเพชรของคุณมันเยอะใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าใครมีหมื่นกว่าๆเนี่ย ผ่านไปก่อนก็ดีนะ ผ่านไปก่อนก็ดีนะ เพราะมันเป็นตัวเก่าไง เออ เรารอตัวใหม่ไม่ดีกว่าหรอ หรือว่า เออ มันเป็นแค่เศษเพชรก็หาไปก็ได้นะครับ แต่อยากให้ให้รอตัวใหม่นะ ความคิดผม เออ เราได้บัฟด้วยนะ ถ้าเราได้ตัวละครมา เหมือนจะมีเปิด เอ่อ ภารกิจจำกัดด้วยนะ วันที่สิบเจ็ดนะครับ วันที่สิบเจ็ด เปิดภารกิจจำกัดเนาะ มันมีบัฟด้วยอ่ะ แต่เหมือนประกาศจะยังไม่มานะครับ ก็โอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ ก็ ผ่านได้ก็ผ่านไปก่อนนะ รอตัวละครใหม่ดีกว่านะครับ มันเป็นตัวเก่านะยังไงก็สู้ตัวใหม่ไม่ได้อยู่แล้วนะ แล้ววันที่สิบเนี่ยมันมีอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ของเกมเศรษฐีนะครับ เป็น เอ่อน่าจะยังไม่ครบรอบเจ็ดปีหรอกแต่มัน ก่อนครบรอบอ่ะมันมันมันเร็วกว่าครบรอบหนึ่งเดือน ปกติจะครบรอบวันที่เจ็ดกรกฎาคมเนาะแต่อันนี้มาวันที่สิบมิถุนาเลย อาจจะจัดล่วงหน้าก็ได้นะครับ แต่อัปเดตครั้งใหญ่ทั้งทีน่ะต้องมีตัวละครที่เก่งมาอยู่แล้วนะครับ ก็รอวันนั้นทีเดียวเลยก็ได้เนาะก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราจะได้เจอกันอีก บ๊ายบายครับ